สวัสดีครับโอเล่ Channel ครับผมโอเล่จะพามาชม พื้นที่ที่ไถแล้วครับผม นกเป็ดหายหมดครับผม เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมพื้นที่ทั้งหลังผมนี่ครับผม ไร่นาของเถ้าแก่เองครับ ครับไถกันหมดแล้ว นกไม่มีที่จะอยู่เลยครับผม นกเป็ดหายหมดเลยครับผม นกเป็ดหายเลยครับผม หายไปหมดแล้ว นะครับ ไม่มีที่จะอยู่เลยนกเป็ด ไปกันหมดแล้วครับผม เหลือแต่ที่แล้วครับเดี๋ยวก็ปล่อยน้ำเข้าแล้วก็ ย่ำแล้วก็ปั่นครับ ขั้นตอนต่อไป แล้วก็เอาก้ามาปลูกครับผม นี่แหละครับชีวิตของชาวนาครับผม ชีวิตเกษตรกร ก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่แหละครับผม ชีวิตครับผม เกษตรกร ไถกันหมดทุกที่แล้วครับผม เดี๋ยวก็ปล่อยน้ำเข้าแล้วครับ ปล่อยน้ำเข้าแล้วก็ ปั่น ปั่น ตี นะครับผมแล้วก็กล้าลงแล้วครับ มาเดือนหน้าก็คงจะได้ดำกันครับผม เดี๋ยวก็ปล่อยน้ำเข้าครับ นู่นนะครับ แปลงสุดท้ายนะครับผมตรงนี้ครับผมนู่นกำลังง่วนกันอยู่ครับผมกำลังไถกันอยู่นู่น นกเป็ดหายเกลี้ยงเลยครับ ปกติเหลือเหลือไว้แปลงนี้แปลงเดียวครับผมนกเป็ดชอบเล่นอยู่ตรงนี้ แต่วันนี้ไม่มีแล้วครับผม ไม่รู้เขาไปไหนแล้ว เขาก็คงจะหาที่ใหม่ที่ยังเขายังไม่ไถนะครับ นี่นะครับผม รถไถคันนั้น รุ่นใหม่ครับผมใหญ่กว่าเดิมนะครับ
Let's go.
Freedom. Freedom. What?
ครับไถกันหมดทุกที่แล้วครับผม เอาน้ำเขาครับผม เอาน้ำเขาแล้วก็ปั่นตัวครับ นี่นะครับ พื้นที่ พื้นที่ ในในในขอบโทรศัพท์นี่แม่นหมดนะครับ นู่นยันไปถึงด้านหลังนู่นครับ ตึกสีขาวคุณครับผมนั่นละ นู่นแหละครับถนนใหญ่ครับผม จากนี่แหละครับผม จากถนน จากถนนนี่จะแนมเห็นนี่ครับผมถนน ยันถึงนู่นแล้วครับผม อันนี้เป็นของเถ้าแก่เองครับ นี่ครับผม เป็นไงครับผม เดี๋ยวก็ปล่อยน้ำมันคลองนี่แหละครับผม ปล่อยน้ำมันคลอง คลองนี่แหละครับ ปล่อยน้ำเข้ามา เดี๋ยวนี้จะท่านปล่อยน้ำครับ ยังไถไปแล้วครับผม เดี๋ยวถ้าปล่อยน้ำมาเดี๋ยวมันเข่าเข้าไปเข่าแปลงในในแปลงเขามันจะไถยากมันลมครับ นี่แหละครับร่องน้ำ เดี๋ยวก็ปล่อยน้ำมาน้ำตามคลองนี่ครับ แล้วก็ปล่อยเขา นี่ครับท่อขาวๆนี่ครับปล่อยเขา ตันน้ำเป็นช่วงเป็นช่วงครับ ตันเขา นี่ครับระบบน้ำสุดยอดครับ น้ำมีทั้งตะปีครับผม นี่เขาว่าปล่อยมาสิครับผมถ้าปล่อยมานี่แหละครับตึงน้ำแล้วครับผม ตึงแล้วครับ เปิดประตูขึ้นแล้วครับผม ตึงน้ำขึ้นแล้วครับผม เดี๋ยวก็ดึงเข้านาครับ จะเป็นอย่างนี้ครับผม น้ำไม่ไหลเลยนะครับ นี่นะครับการตึงน้ำครับผม อีกฝั่งหนึ่งนี่ล็อกหนึ่งครับผม อีกล็อกหนึ่งไปหานู่นครับถนน นู่นนะครับถนน นี่อีกล็อกหนึ่งครับ ยันถึงนู่นนะครับผมหุ่นเฮา นู่นนะครับผม ของตัวแก หลายครับหน้า ฝั่งนู่นก็มีครับผมฝั่งด้านหลังผมนี่ ถ้ำครับผม สุดยอดมาก นี่แหละครับ ไถเพิ่งแล้วว่านนี่ครับผม นกเป็ดหายหมดเลยครับ นกเป็ดบ่มีให้เบิ่งเลยครับ ฟังข้องนี่กับแม่นนะครับผม อันนี้ก็ของตัวแก่กำลังไถนะครับผม ยังมีสองแปลง ยังมีสองไฮก็เสร็จเรียบร้อยครับผมบ่มีเหลืองเหลืออีกแล้วกำลังไถอยู่ครับผม นะครับกำลังไถอยู่ครับผม นี่แหละครับ ของตัวแกนี่ก็แม่นครับผม ของตัวแกยาวไปหุ่นนะครับ
Let's go.
Freedom. Freedom.
โอเล่ก็ได้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โอเล่ด้วยครับ โอเล่ก็ขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ